มีเพื่อนๆ ออกมาถามว่ารังนกกระจาบที่อยู่ในคลิปหรือว่านำมาให้ชมกันเนี่ยเป็นของจริงหรือเปล่าหรือว่ามีใครเขานำมาติดไว้ที่ต้นไม้หรือว่าที่ต้นมะขามที่เราทำคลิปออกไปให้ชมหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวจะมาให้ดูกันนะคะว่าเป็นของแท้หรือว่าเป็นของจริงหรือเปล่า เพื่อนๆได้ยินเสียงไหมคะเสียงนกเสียงนกร้องนะคะอยู่บนต้นต้นไม้ รังนกกระจาบนะคะต้นมะขามนกเขาจะเยอะมากๆเลยนะคะเขาก็จะมาทำรังที่นี่บ่อยๆทำทุกฤดูหรือว่าทุกปีนะคะเพราะว่าแถวเนี้ยน้ำท่าอุดมสมบูรณ์มีทั้งน้ำมีทั้งต้นไม้ที่เงียบสงบแล้วก็มีทั้งข้าวนะคะให้กินนะคะ หากินง่ายมากเลยแถวนี้นะคะทุกคนนกหรือว่าสิงสาราสัตว์ก็จะมาอยู่แถวนี้ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะนกนะคะ
รังนก กระจาบจ้า
นกงูก็มีนะคะเห็นบ่อยแล้วก็พวกแมลงต่างๆก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ รังนกกระจาบก็ เป็นรังนกที่หลายๆคนเนี่ย อาจจะเห็นฝีมือการสานรังของเขาแล้วนะคะเพราะว่ารังของเขาเนี่ยสานออกมาได้ละเอียดมากสวยมากเลยนะคะซึ่งนกชนิดอื่นเนี่ยอาจจะยังทำไม่ได้ถึงขนาดนี้เลยนะคะ รังนกกระจาบถือว่าเป็นรังนกที่สานได้สวยละเอียดแล้วก็สุดยอดมากเลยนะคะทุกคนวันนี้ก็เลยนำมาให้ชมแล้วก็มาบอกทุกคนว่าเป็นรังนกกระจาบที่เป็นรังแท้ๆนะคะที่ไม่ได้มีใครนำมาติดไว้เลย มันเป็นศิลปะทางธรรมชาติแล้วก็ธรรมชาติสรรสร้างมาให้เราชมนะคะ ถ้าเรามีธรรมชาติที่ดี ดูแลเขาเมตตาเขาทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมาให้เห็นเองค่ะ